เอาครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมผม Router ที่นี่กันในเกม Blue Archive กันนะครับผมนะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอ่าด่านท้าทายในอีเวนต์กิจกรรมอารูเดสโดยในกิจกรรมครั้งนี้ร้านค้าเนี่ยจะเป็นร้านค้าสุดท้ายนะ ที่จะมีเพชรให้ หนึ่งพันสองร้อย เพชรกับ อิลิกมาที่ค่อนข้างเยอะหน่อยเออร้อยชิ้นแลกของเนี่ยก็จะมีเป็นชิ้นส่วนตัวละครเป็นตัวละครของมันร่างธรรมดานะไม่ใช่ร่างนี้ของหน่วยหกแปดจะมีของทุกตัวเลยโดยในตู้ก็จะมีไอเทมชิ้นนี้ที่เอาไว้แลก ของรางวัลอันสุดท้ายอ่ะอ่ะงั้นมาเริ่มการเล่นด่าน challenge กันเลยทางด่านแรกทิปของมันก็คือคุ้มกันซาโอริและกำจัดศัตรูทั้งสองทิศอย่างรวดเร็วอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะง่ายอยู่เพราะว่ามันแค่คุ้มกันซาโอริเอาตัวฮิวไปนิดหน่อยแค่นิดหน่อยก็พอนะไม่ต้องเอามากที่เหลือก็เอาเป็นตัว damage วงกว้างอะไรอย่างนี้โดยศัตรูก็จะมีเป็นแค่เกราะแดงเลยจะมีตัวที่เออหาได้ง่ายๆแบบมุสกิ ริวกะที่แจกฟรีฮินะที่แจกฟรีส่วนอารุเนี่ย เอาเป็นตัวอะไรก็ได้นะที่ทำ damage สีแดงได้ ถ้ามันลงกว้างได้จะดีมากส่วนข้างล่างเนี่ยอิสกิเอามาเล่นคอนี่อาเซรินะเผื่อซาโอริมันเลือดแบบเลือดลดก็ใช้เซรินะฮิวอะไรอย่างนี้ โอ้กระตุกนะเนี่ยอะไรวะเนี่ยทำไมโคตรกระตุกเลย นี่ เราโยน skill มุสกิไปเลยก่อนก็ได้ชิว ตูมแบบนี้โอ้โหเจ็บ รอมันยิงหน่อยก็ได้อะ เนี่ยเล็งซาโอริไปทาง เอ้ยไม่ไม่ใช่ดิมันคือ ฮินะเออฮินะเล็งไปทางไอ้นี่ซาโอริเลย ชิวๆซาโอริก็ค่อนข้างตายยากอยู่แล้วไงก็เลยชิว ยิงอารุเข้าไปในจุดที่คุ้มที่สุด กดคิสกิให้กับมุสกิอ่า รอมาเดินกลับไปทางเดิม เฮ้ยซิกแซกทำไมเนี่ย ศัตรูมาช้าแล้วเนี่ย ดูดิมุสกิโคตรขี้โกงอ่ะตานี้ เออเศษนิดหน่อยก็ยิงฮินะไปก็ได้อะ แล้วก็จบ ง่ายๆเลยเอาละมาที่ด่านสองกันเลยนะทิปของด่านสองก็คือห้ามให้อารุเดสกับคายโกะเดสใช้ skill อี เอ็กซ์ ประสานกันอ่า เขาจะเซตยังไงนะผมก็ยังงงอยู่มาเดี๋ยวผมจะจัดเซตแบบง่ายๆให้ทุกคนเล่นได้ตามอันนี้คือง่ายมากเลยนะ อันดับแรกตัวแท้งคือซึบากิต่อมาตัว damage ศัตรูจะมีเป็นอารุเดสหนึ่งตัวเท่านั้นเป็นตัวบอสเลย และเกาะมันจะเป็นสีเหลืองเราก็จะเอาเป็นอิโอริไปเป็นตัว damage อันนี้หาได้ฟรีจากด่านตัวต่อมาตัวต่อมาเป็นอารุอารุกับฮินะแต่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 เราจะไม่ใช้ฮินะเราจะใส่ซาโอริร่างธรรมดาใส่เข้าไปเพราะว่าความถนัดพื้นที่มันถนัดมากตัว sup ก็จะเป็นคิสกิกับเซรินะเหมือนเดิมเป็นตัวเล่นคอร์สตัวไหนก็ได้ยูเราจะเป็นแบบนี้ เออ เราจะรอค่าคอร์ส เอามาจริงๆไม่จำเป็นต้องรอนะเราก็จะดึงเอาไอสัตว์ดึงผิดตัวเอาใหม่เอาใหม่ มามา ลากขึ้นไป อ่า ประมาณนี้ อย่างน้อยถ้าซาโอริเป็นคนโดนยิง มันก็เจ็บน้อยกว่า ไอ้สองตัวตรงนั้นก็แล้วกัน อ่า กดคิสกิให้อิโอริ รอคิสกิขึ้นแป๊บหนึ่ง แล้วก็กด อิโอริใส่อารูเดส แล้วนั้นก็ยิงซาโอริใส่คายโกะ อ่า ไอ้เหี้ยพูดช้าชิบหายเลยกู ระหว่างนั้นก็ยิง เออ อารุใส่คายโกะนิดหน่อยก็ได้ หลังจากนั้นก็บัฟ บัฟแล้วก็ยิงอารุเดส โอ้ยิงไม่ถึงไอ้สัตว์ โอ้ very good อ่ะ มึงฮิว ฮิว เอาฮิวไปเลย มึงไม่ต้องยิงหรอก เออ ถ้ามึงจะโง่ขนาดนี้อ่ะ แม่งยืนหลุดระยะ very good กูโคตรชอบเลยว่ะ อืม รีบยิงให้มันตายดี ไอ้สัตว์ โอ้โห ยิงเบาชิบหาย ไอ้เหี้ย ยิงอารุเดสเลย เอาจริงปล่อยอารุเดสไว้ที่หลังก็ได้นะ เอาจริง คือมันเล่นยากเพราะว่ามันเล็งไม่โดนไง ระยะอิโอริแม่งโคตรกวนตี ทุกคนน่าจะผ่านนะ แต่แค่ต้องหมุน skill มั่วๆตามจังหวะของมันนั่นแหละ จังหวะไหนควรใช้ skill ไหนก็กดๆไป ในด่านที่สามนะครับ โดยทิปการต่อสู้ในด่านที่สาม ถ้าคายโกะเดสในทีมเราไม่ถูกโจมตี skill อี เอ็กซ์ จะมีผลรุนแรง ผลรุนแรงขึ้น โดยด่านนี้มันจะมีการเล่นอยู่สองแบบก็คือ เล่นแบบ ซี ซี ขัดตอนบอสมันจะกด skill อะแล้วก็เล่นแบบแม่งไม่สนฮีไม่สนใจเฮียอะไรเลย กดไปเลยฮะโดยตัวละครเราก็ไม่ต่างจากนี้มาก แค่ว่าเราต้องใช้เป็นตัวละครสีเหลืองให้หมด ทีมดีกว่านี้มันก็มีนะ แต่คือแบบไม่รู้ว่าจะเอาไง เป็นตัวแจกฟรีทั้งหมดเลยอะตัวหาได้ฟรีไม่ใช่แจกฟรี เออ คล้ายๆแจกนั่นแหละ โดย combo skill เราก็จะเป็นของสามตัวนี้ อ่าโอเค เอาง่ายๆคือ เราจะทำบอสให้ตายก่อนเลย เป็นตัวแรก หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มยิงลูกน้องแนวหลังมัน แล้วก็ค่อยมายิงตัวเกาะ จะได้ชิวๆ เดินดับแรกก็คือกดคิสกิให้กับอิโอริ แล้วก็กดอิโอริเข้าไปใส่ตัวบอสเลย แล้วก็กดตัวนี้สาดเข้าไปเหมือนกัน รอจังหวะ รอจังหวะ มันจะยิง missile แล้วก็กดขัดจังหวะไป อ่า แบบนี้ง่ายๆง่ายๆ ก็แค่กดขัดจังหวะมันไป มันก็จะแบบเสียจังหวะแล้ว เราก็เล่นต่อได้ กด buff ให้อิโอริ แล้วก็กดยิงใส่บอสเลย ปุ้ง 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 หลังจากนั้นก็สาด แล้วก็รอสักพัก เฮ้ยทันไหมเนี่ย ไม่ทันว่ะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะลำบากและถ้าแบบไม่ทัน กดให้อีเออริ กดยิงบอสไป แล้วก็สาด อ่า ไอ้นี่จะตายแล้วก็กดฮิวให้มันหน่อยก็ได้ มันจะตาย รอเขาสักพัก กดบัฟ เอาง่ายๆคือมันชนะแหละ แต่แค่มันแบบมันชนะช้าไง มันค่อนข้างเสียเวลาหน่อยทีมนี้ เรียบร้อย บอสยังไม่ตายเหรอ สาดเข้าไป ก็ยังไม่ตาย ไม่เป็นไรอีกนิดหน่อยมันก็คงตายแล้วล่ะ ปั๊บอีโอริเข้าไป แล้วก็ยิงทีละตัวเลย โอเคจบเรียบร้อย อันนี้ก็ค่อนข้างยากหน่อยนะ เอาจริงถ้ามีตัวละครแค่นี้อ่ะมันก็ค่อนข้างยาก ทีมเคลียร์ทั่วไปที่เขาใช้เขาจะใช้เป็นมิกะไปยิง เพราะว่ามิกะมันแรงไง มันแรงมากๆ หรือว่าจะใช้เป็นเนรุชุดนักเรียนก็ได้ถ้าใครมีอ่ะ มันจะดีกว่า อีเวนต์นี้ก็เล่นค่อนข้างง่ายนะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ จบไปเลยเย่บาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe กันนะครับนะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย แบบเม้นหนึ่งเม้นสองอย่างน้อยก็เม้นหนึ่งเม้นสองอ่ะ นั่นก็โอเคแล้วล่ะ เอาละ จบไปเลยเย่ บาย